ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแต่ใจจริงๆปลาไม่กินเบ็ด ตักปลาเลยไม่ได้สักตัวเนี่ย
ข้าวหอมข้าวหอม
ค่ะแม่
มากินข้าวเร็วลูก เดี๋ยวไม่ทันโรงเรียนนะคะ
วันนี้มีอะไรกินบ้างคะ
โจ๊กไงลูก
แม่คะหนูเบื่อ หนูกินโจ๊กจนน่าจะเป็นโจ๊กอยู่แล้วเนี่ย
แล้วไม่กินโจ๊กแล้วจะกินอะไรล่ะลูก เฮ้ย ลำบากจัง ไม่รู้จะทำอะไรให้ลูกกินดีเช้ามาเนี่ย ลูกก็เบื่อข้าว แม่นึกออกแล้ว search YouTube ดีกว่า ไปดูว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่เลยขนมปังแซนด์วิชไข่ไส้ชีส อิ่มอร่อยง่ายๆ อันนี้น่าจะทำง่ายนะแม่ว่า
ข้าวหอมพาชิล
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ พบกับช่องข้าวหอมพาชิลค่ะวันนี้น้องข้าวหอมจะมาเข้าครัวค่ะ
ชิล วันนี้
วันนี้จะมาทำเมนูอะไรกันคะคุณแม่
ขนมปัง ไข่เจียวไส้ชีสเรามาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงกันบ้าง
ส่วนประกอบมี 1 ไข่ไก่2ฟอง 2 ขนมปังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 3 นม 4 ซอสมะเขือเทศ 5 เนย 6 ชีสค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
วิธีทำเนาะวิธีแรกก็คือ
ตอกไข่
ตอกไข่2 ฟอง
2ฟองลงไป
แล้วก็ บางคนอาจจะไม่ใส่นมเนาะแต่แม่จะใส่ด้วยเพราะว่าไข่เราจะได้ไม่สากจะได้นุ่ม
ตีให้ไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากันนะคะ
ต้องแรงนิดนึงเนาะเดี๋ยวคุณแม่ช่วยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะวิธีตีไข่
สีอ่อนๆนะคะ
เราจะชอบเลยเนาะ
แต่ชอบเลยค่ะ จะใส่นมเท่าไหร่นะคะ
โอเค
มันก็จะได้เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ
นี่ตั้งไฟนะคะ
หนืดๆหน่อย โอ้โห
ใช้ไฟอ่อนนะคะ กระทะ ที่เหมาะก็คือต้องเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ไข่จะได้ไม่ติด
มีกระทะ ระหว่างนี้นะคะก็คนไปนะ ก็เอาเนยลงไปใส่กระทะไม่ให้ไข่ติดกระทะนะคะ หอมมากๆเลย Oh no! หอมมากเลยค่ะ ปรับไฟให้เหลือ 400 นะคะ
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆคนไหนก็อย่าทำเองนะคะ
เดี๋ยว
Okay.
มันร้อนเนาะอันตราย ถ้าเด็กโตแล้วก็
ต้องมีผู้ใหญ่ปกครอง
ต้องมีผู้ปกครองดูด้วยนะ
ค่ะ
ใช้ไฟอ่อน
หอมมากๆเลยค่ะ
ทำง่ายๆนะคะ ก็คือทำเหมือนไข่เจียวเลย
ถ้า คุณแม่คะถ้าสมมติเราจะไม่ทำ
ประมาณนี้เราเอาขนมปังลงไป
ขนมปังลงไป คุณแม่คะ ถ้าสมมติเราจะไม่ใส่ชีสไม่ใส่ขนมปังอะไรแบบนี้จะทำไข่เจียวเฉยๆทำแบบนี้ได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ถ้าสมมติว่าเราจะไม่ใส่ขนมปังไม่ใส่ชีสอะไรเลยทำไข่เจียวใส่นมแล้วก็ทอดทอดทอดให้เป็นไข่เจียวปกติอย่างนี้ได้
ได้ค่ะแล้วแต่ชอบเลย ระหว่างนี้สำคัญเลยนะคะ ก็คือต้องรีบพลิกไข่ พลิกขนมปัง
ต้องรีบ ขนมปังก่อน
นะ แบบนี้เลย
เดือดร้อนๆเลยค่ะ น่ากินมากค่ะ
จริงๆกระทะ เราควรจะใช้แบนๆกว่านี้หน่อยเนาะ เพราะว่ามันจะได้พลิกไข่ง่ายนะคะ
ใช่ค่ะ หอมมากๆเลยค่ะตอนนี้
โอเค
กำลังเดือด กลิ่นหอมเนยกับไข่เจียวมากๆเลยนะคะตอนนี้ เหมือนกลิ่นแพนเค้กเลยค่ะ
จะสำเร็จหรือเปล่ามาดูกันเนาะ
ประมาณ 200นะคะ
ไข่ ให้ไข่มัน ไม่นี่
ทีนี้ก็ต้องพลิกแล้วนะคะ
อีกฝั่งยังไม่สุกเลยนะคะทุกคน
น่ากินมากๆเลย
ทำง่ายๆเนาะ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ
ง่าย
เหมาะกับเป็นอาหารเช้าสำหรับ เด็กๆหนูๆหรือทุกคนเลยเนาะเวลาไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
โอเค
ง่ายแต่ต้องมีผู้ปกครอง
ทีนี้
เดี๋ยวทำเสร็จข้าวหอมต้องทานจะทานได้ไหม
มันจะยาก ใช่
ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าแต่ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน
เราจะมาพลิกไข่ เป็นไงบ้าง อ่ะ พ่อช่วยจับอันนี้
พ่อจับจานให้
หนึ่งนะคะ
น่าจะอร่อยนะคะ
หนึ่ง สองสามอุ้ย
สองสามว้า
อันนี้เรียกอะไรเรียกเมนูอะไร
ไข่เจียว
เจียวเลยนะคะ
ขนมปังไข่เจียวชีส
แล้วก็ชีส
ใส่ชีสเข้าไปค่ะ
เปิดชีสออกมาเลยนะคะ รีบๆหน่อยนะคะไม่งั้นขนมของเรามันจะดิบ
จะไหม้ก่อนแล้วนะ
ถ้าใครจะทำก็ต้องไปศึกษาก่อนนะคะ
Okay.
นี่ใส่ชีส
ใส่ชีสเข้าไปเลย
ใส่ชีสแค่นี้เหรอคะ
แล้วก็ซอสมะเขือเทศ
โอ้
แล้วแต่ชอบเนาะ ใส่เล็กใส่น้อย แม่ก็ใส่ตามพอประมาณนะคะ
กินชีสดิบได้ไหมคะ
ก็ นี่เลย
โอ้ คุณแม่คะเราสามารถกินชีสดิบแบบนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
สามารถกินชีสดิบแบบนี้ได้ไหมคะ
ทีนี้เราก็ อะไรนะ
หอม
โอเค
ควัน
แล้วก็พลิกไข่ให้มันสุกนะคะ ดูก่อนว่าไข่สุกหรือยัง
ให้มันสุกทั่วๆเลยค่ะ
หอมไหมคะน้องข้าวหอม
หอมมากเลยค่ะ
น่าทานมาก
แต่ตอนนี้ที่น้องข้าวหอมกลัวคือกลัวมันจะไหม้ค่ะ
ว่าอยู่เนี่ยกลิ่นไหม้มาแล้ว
โอเคงั้นพอแล้วนะสุกแล
ปิด้ไฟเลย
วโอเคปิดไฟค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องข้าวหอมขอไปชิมเลยนะคะ จะผ่าให้น้องข้าวหอมดูแล้วนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ นี่ร้อนค่ะ นี่ นะคะ กินแล้วนะคะ ขนมปังนุ่มมากๆเลยค่ะ ว้าว
รสชาติเป็นไงลูก
รสชาติจะมีความจืดๆหน่อยค่ะ แล้วก็ หวานๆมันๆค่ะ แล้วก็มีความเค็มๆ แล้วก็เปรี้ยวๆของซอสมะเขือเทศค่ะ ลงตัวได้ดีมาก อร่อยค่ะ ว้าว เดี๋ยวนะข้าวหอมจะกินฝั่งที่มีไข่บ้างนะคะ รสชาติเหมือนด้านนี้เลยค่ะ แต่ว่าไม่มีความเปรี้ยวๆของซอสมะเขือเทศนะคะ เพราะว่า ด้านนี้ไม่มีซอสมะเขือเทศค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณแม่กับน้องข้าวหอมก็ขอไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้องข้าวหอมพาชิลด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้งให้ช่องน้องข้าวหอมด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆ คะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องข้าวหอม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย